วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ การแสดง รายการตัวแปร การแสดงรายการตัวแปรเนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ ส่วนท้ายของบทที่2ว่าในงานวิจัยของเราเนี่ยมันมีตัวแปรอะไรบ้าง ตัวแปรเนี่ยนะฮะเราต้อง เขียนมาให้หมดนะครับว่ามีตัวแปรอะไรบ้าง เราจะวัดอะไรบ้าง สิ่งที่เป็นตัวแปรพวกนี้นะครับจะได้มาจากทฤษฎี งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สมมุติฐาน เวลาเราทำบทที่2เนี่ยคือเราเป็นการทบทวนวรรณกรรม ไปดูซิว่าทฤษฎีอะไรบ้าง ที่สามารถเป็นกรอบในการที่จะอธิบาย งานวิจัยที่เรากำลังจะทำอยู่ขณะนี้ อันที่สองทฤษฎีเนี่ย มันมีลักษณะเป็นนามธรรมมาก กว้างมาก ถ้าเป็นการวิจัยที่เป็นลักษณะการวิจัยลักษณะของการทดสอบสมมติฐานเนี่ย หรือมีสมมติฐานเนี่ย เขาจะลดออกมาเป็น สมมติฐาน สมมติฐานก็อธิบายไปแล้วนะฮะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเป็นประโยคที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร เป็นคำตอบของการวิจัย ฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราไม่มีสมมติฐานงานที่ผมให้นิสิตทำเนี่ยนะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาศัยตัวทฤษฎีตัวงานวิจัยที่เกี่ยวข้องว่าทั้งทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราทำเนี่ยมันมีตัวแปรอะไรบ้าง อะไรเป็นตัวแปรอิสระอะไรเป็นตัวแปรตาม มาถึงตรงนี้นิสิตเห็นไหมครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเนี่ย มันจะไปโยงกับเรื่องของ คำถามการวิจัยครับ นะคำถามการวิจัยเนี่ย นะ เราก็ต้องหาทฤษฎี มาตอบ นะหรือมาอธิบาย ถ้าหากว่าไม่มีทฤษฎีเนี่ยเราก็ต้องสร้างกรอบแนวคิดขึ้นมาตัวทฤษฎีเนี่ยมันจะช่วยให้เราเห็นภาพ ของการวิจัย ว่าเราจะไปทางไหน นะจะเก็บข้อมูลอะไร จะตั้งคำถามอย่างไร ซึ่งทฤษฎีเนี่ยก็ จะมีส่วนที่เขาเรียกว่ามีคนเนี่ยเขาทำงานวิจัยไว้แล้ว เราก็ไปดูด้วยว่างานวิจัยต่างๆที่คนเขาทำกันเนี่ย มันมีเรื่องอะไร เขาเอาตัวแปรอะไร นะ ไปทำการศึกษาหาคำตอบ ประเภทของตัวแปรเนี่ย ภาพอันนี้เป็นภาพที่แบบ เรียกว่า ง่ายที่สุด ไม่ซับซ้อนอะไรเลย นะครับ นั่นก็คือตัวแปรเนี่ย จะมีอยู่ นะ3กลุ่มหลักๆแต่ความจริงแล้วที่ใช้กันจริงๆเนี่ยก็คือจะ มี เนี่ยส่วนนี้เองนะฮะตัวแปรอิสระกับตัวแปรตาม แล้วก็ หรืออาจจะเรียกว่าตัวแปรเหตุ หรือตัวแปรผล ก็ได้ สองส่วนเนี้ยนะฮะ เราเริ่มศึกษาเรื่องนี้ก่อนนะทำความรู้ความเข้าใจว่าอะไรคือตัวแปรอิสระอะไรคือตัวแปรตาม อะไรคือตัวแปรเหตุคือตัวแปรผล คือความจริงแล้วมันอันเดียวกันนะ เพียงแต่เขาเรียกแตกต่างกันเท่านั้นเอง ส่วนอีกตัวแปรหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าตัวแปรแทรก ซึ่งมันอยู่ตรงกลางตรงนี้ ซึ่งมันมีผลทำให้เขาเรียกว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามเนี่ยมันแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นเราพูดถึงเรื่องตัวแปรตามเป็นรายได้ ตัวแปรอิสระนะครับก็จะมีพวก เพศอายุการศึกษาเอาง่ายๆเอาเรื่อง แรกก่อนเลยคือเขตที่อยู่อาศัยก็แล้วกันตัวแปรอิสระ ชนบทกับเมือง ตัวแปรตามคือรายได้ ปกติเนี่ยคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยจะมีรายได้เป็นไงฮะ สูงกว่าคนที่อยู่ในชนบทอย่างเนี้ย แต่ในการวิจัยจริงๆเนี่ยนะบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอ ในลักษณะที่เรียกว่าคนที่อยู่ในชนบทเนี่ยก็มีคนที่เขาเรียกว่ามีรายได้ สูงเหมือนกัน แสดงว่าเกิดอะไรขึ้น แสดงว่ามีตัวแปรแทรกซ้อน นะครับที่มันทำให้เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ตามทฤษฎีหรือตามสมมติฐานเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป นะฮะหรือมันเป็นรูปแบบหนึ่ง นะนั่นก็คือเราก็ต้องไปหาไอ้ตัวแปรแทรกที่มันทำให้ไอ้ความสัมพันธ์ของสองตัวแปรเนี้ยนะฮะมันไม่เป็นไปตาม ทิศทางที่เราคาดหวังไว้ว่ามันคืออะไร หนึ่งอาจจะสกัดนะฮะ ลอง คุม นะครับด้วยอะไรนะครับด้วย การศึกษาก็ได้ระดับการศึกษา นะอาชีพ ก็ได้ เช่น คนในชนบทเนี่ยนะคนที่มีการศึกษาเนี่ยมันอาจจะมีคนที่มีการศึกษาสูงเนี่ยอยู่ในชนบท ฉะนั้นรายได้ก็สูง ในขณะเดียวกันปัจจุบันเนี่ยนะฮะเรื่องการศึกษาก็เหมือนกัน คนที่อยู่ในชนบทเนี่ยนะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่มีการศึกษาถูกมีการศึกษาสูงมีหน้าที่การงานมีอาชีพดี รายได้เขาก็สูงครับนะ ทีนี้ไอ้ความหมายของประเภทตัวแปรต่างๆเนี่ยที่ผมพูดถึงนะในภาพที่ผ่านมาเนี่ยก็นิสิตสามารถไปดูได้นะครับว่ามันคืออะไร คือเราเรียนทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยเราจะเน้นไปที่ปรากฏการณ์ ทางสังคมนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคม นะนิสิตคงจะเข้าใจดีนะสังคมคืออะไร คือสังคมเนี่ยก็มันจะประกอบไปด้วยคน อย่างน้อยมันต้องมีสองคนนะ ที่มีความสัมพันธ์กันมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน เราก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป นะเช่นเป็นกลุ่ม นะเป็นคู่สมรสเป็นเพื่อน เป็น ครอบครัว เห็นไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่าง นะฮะของรายการตัวแปร เราเขียนได้สองแบบนะเขียนแบบย่อก็ได้เขียนแบบเต็มแบบนี้ก็ได้ นะครับอย่างเช่นตัวแปรอิสระอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ นิคมอุตสาหกรรมอย่างเงี้ย หรือว่าชาวต่างชาติก็ได้แค่นี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวเราในรายการตัวแปรต้องเป็นเงี้ยแตกออกมา แต่อันนี้เป็นภาพที่ผมเป็นไงฮะทำให้เห็นเลยนะครับว่าคือแตกออกมาดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างข้างใน สิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบอยู่ข้างในหรือมันเป็นดัชนีอยู่ข้างใน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนิคมอุตสาหกรรมอย่างเงี้ย เราก็ต้องระบุไปว่ามันเป็นนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังหรือมาบตาพุด ชาวต่างชาติก็เหมือนกัน นะฮะเราก็ต้องระบุว่าไปว่าเป็นชาวตะวันออกหรือชาวตะวันตก เห็นไหมครับเป็นดัชนีแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปนิยามอีกนะ ว่าชาวตะวันออกเนี่ยคือใครชาวตะวันตกคือใคร นึกออกไหมฮะ ต่อไปก็คือวิถีชีวิตนะครับวิถีชีวิตเนี่ยนะครับมันก็จะต้องประกอบไปด้วยอะไรนะครับดัชนีที่เราต้องการจะเก็บข้อมูลมาวัดดู นะฮะว่าชาวต่างชาติที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยจะมีวิถีชีวิตที่มันแตกต่าง กันออกไปไหม อันนี้ก็วัดแต่เฉพาะเลยนะการดำเนินชีวิตประจำวันเดี๋ยวก็ต้องไปนิยามว่าการดำเนินชีวิตประจำวันหมายถึงอะไร จะวัดยังไงการดำเนินชีวิตประจำวัน การปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทยเนี่ย นะจะวัดยังไง นะการปรับตัวเข้ากับสังคมไทยเนี่ยต้องวัดยังไง นะความต้องการตั้งถิ่นฐาน ในการลงทุนอย่างเงี้ยวัดจากอะไร นะเนี่ยก็จะมาเกี่ยวข้องกับการนิยามตัวแปร การนิยามตัวแปรเนี่ยนะครับเป็นการบอกรายละเอียด อธิบาย นะว่าไอ้ตัวแปรอันเนี้ย มันหมายถึงอะไร ถ้าเราเป็นฮะนิยามให้มันชัดเจนละเอียดเนี่ย เราก็จะไปเก็บข้อมูลได้ง่าย รวมถึงไปเงี้ยเดี๋ยวขั้นต่อไปหลังจากบทที่2ไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการสร้างเครื่องมือแล้ว ว่าเราจะวัดอย่างไร อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะในการนิยามตัวแปรเนี่ยปกติแล้วเนี่ย จะเป็นการนิยามอยู่สองแบบนะ คือเขาเรียกว่านิยามทั่วไปกับนิยามเชิงปฏิบัติการ นิยามอันแรกเนี่ยที่เป็นนิยามทั่วไปหรือเชิงแนวคิดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเปิด หนังสือดูนะ เปิดพจนานุกรมดูเปิดหนังสือทางวิชาการนะฮะดูว่าเขาหมายถึงอะไร แต่อันที่สองเนี่ยมันไม่มี นะครับอยู่ใน พจนานุกรมแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องนิยามมันขึ้นมา definition มันขึ้นมานิยามเชิงปฏิบัติการหรือนิยามทั่วไปเนี่ย จะเป็นการสร้างกรอบก่อน ว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร เขากล่าวว่าอย่างไรกัน จากนั้นเราก็เป็นฮะมานิยามระดับปฏิบัติการ การนิยามระดับปฏิบัติการเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการชี้ลงไปในรายละเอียด ว่าเราจะสังเกตหรือเราจะสัมภาษณ์หรือเราจะวัดหรือเราจะจดนับอย่างไร มันต้องมีดัชนีบอก นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ตัวอย่าง นะ นิยามระดับทั่วไป เช่นการปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ นิยามระดับทั่วไปกับนิยามระดับปฏิบัติการเนี่ยไม่เหมือนกัน นิยามระดับทั่วไปเนี่ยมันเป็นการพูดกว้างๆ นะเรื่องอะไรบ้าง นะครับการปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทยหมายถึงพฤติกรรมของชาวต่างชาติพฤติกรรมอย่างไรนะ เห็นไหมฮะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการสื่อสารการสื่อสารมีอะไรบ้างนะ เห็นไหม การอุปโภคบริโภคอุปโภคบริโภคอะไรบ้างอ่ะ เห็นไหมครับ อันเนี้ยนิยามระดับทั่วไปเนี่ย ยังเอาไปวัดไม่ได้เราจึงจำเป็นจะต้องนิยามระดับปฏิบัติการเห็นไหมครับ การปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทยหมายถึง การ ใช้ชีวิตประจำวันหรือพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันของชาวต่างชาติ ในด้านการใช้ภาษา การใช้ภาษาคือเรื่องอะไรนะการสื่อสาร เห็นไหมครับการรับประทานอาหารก็คือเรื่องของการอะไรนะบริโภค นะครับ การเข้าร่วมงานมงคลหรืองานอมงคลการทำบุญตักบาตรหรือการแต่งชุดไทยอันนี้ก็เป็นลักษณะของการปฏิบัติตามวิถีชีวิตที่ คนไทยเขาทำกันนะฮะ เราก็มาสร้างเป็นดัชนี เห็นไหมการสื่อสารคือการใช้ภาษาการใช้ภาษาก็คือการพูดการเขียนการอ่าน การรับประทานอาหาร เราถามว่าเราจะวัดอะไรล่ะ เห็นไหมครับเราก็ต้องวัดความถี่ ในการรับประทานอาหารไทย เราจะบอกว่าเคยรับประทานอาหารไทยไหม เคย อ่ะ ถ้าบอกว่าเคยกับไม่เคยก็บอกได้นะว่าปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทยไหมแต่มันไม่มีระดับของการบอกว่าคุณปฏิบัติมากน้อยเพียงใด เข้าใจไหมฮะ ชาวต่างชาติเนี่ยบางคนอาจเป็นเดือนเป็นปีกินทีนึง แต่ชาวต่างชาติบางคนเนี่ยอยู่นานๆเข้าเนี่ยเขาก็จะทานอาหารไทยไปอย่างเงี้ย เยอะขึ้นถี่ขึ้น แต่ถ้าเป็นอะไรนะชาวต่างชาติที่มีครอบครัวเป็นคนไทยโอ้อันนี้ก็เป็นฮะก็จะแบบเกือบทุกวัน อันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะการผันแปรแตกต่างออกไปของแต่ละคนซึ่งมันเป็นดัชนีบอกว่าใคร ทำมากทำน้อยปฏิบัติมากปฏิบัติน้อยชี้ให้เห็นความแตกต่างได้การเข้าร่วม งานมงคลหรืองานอมงคล มันไม่สามารถวัดความถี่เป็นแบบสัปดาห์ได้ไงวัดคร่าวๆว่าเคยหรือไม่เคยเท่านั้นก็พอ นะ ชาวต่างชาติบางคนนี่คือถ้าหากว่าเขาไม่สนิทสนม หรือว่าเขาไม่รู้ประเพณีต่างๆอย่างเนี้ยเขาก็จะไม่ไป นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะบางทีเนี่ยบางเรื่องเนี่ยอย่างเช่น งานเนี่ยงานมงคลหรืองานประเพณีต่างๆพวกไอ้พวกนี้มันเป็นสากลนะ เพียงแต่มันแตกต่างไปเท่านั้นเอง เห็นไหมฮะเช่น ประเพณีอะไรครับแต่งงานอย่างเงี้ย ทุกศาสนาก็มีครับ นะ งานอมงคลนะครับ ประเพณีเกี่ยวกับอะไรนะคนตายอย่างเงี้ยมีทุกสังคมครับ นะเพียงแต่ปฏิบัติที่มันแตกต่างกันออกไปแต่คนที่เคย เลยนะ เข้าร่วมงานมงคลหรืองานอมงคลต่างๆเนี่ยนะฮะก็คือมันเป็นดัชนีบอกนะอันหนึ่งว่าเอ้ยเขาเคยปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทยนะ การทำบุญตักบาตรหรือการแต่งชุดไทยอย่างเงี้ยว่าเคยหรือไม่เคยแต่งอันนี้ก็คือเป็นดัชนีเห็นไหมที่เราจะต้องเขาเรียกว่าดูนะว่าการปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทยเนี่ยวัฒนธรรมไทยมีอะไรบ้าง อันนี้มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ มันอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้หรืออีกมิติหนึ่งก็ได้ นะครับ ก็จะมีคนไปเงี้ย เขียนไว้หรือทำไว้ในงานวิจัยต่างๆฉะนั้นเนี่ยถ้าเราค้นหางานวิจัยดีๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นนะว่ามีคนเขาเคยนิยามไว้แล้วเคยสร้างดัชนีไว้แล้วเราก็เอามาใช้ได้เลย นะฮะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับที่ ได้จากการทบทวนวรรณกรรมในบทที่2เนี่ย